เป็นยุค ก่อนๆ ปลายพุทธศาสนา ที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแน่ที่หรอ องค์ที่จะเป็นพุทธเจ้าคือกัน ถึงว่าเป็นพุทธเจ้าเขาก็จมอยู่ในใจนั่นแหละ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถหายใจออกใจเข้านำด้วยนี่ มานี่ เขาก็จะได้พบพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าสงฆ์เจ้า หมายความว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อยู่ในอายตนะพระนิพพาน รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้น ของพระอริยะทั้งหลายอยู่ในอายตนะพระนิพพาน คือว่าโลกพระนิพพาน ตายเป็นหมดแต่ว่าเป็นโลกที่ อีกอันหนึ่ง บ่เกิดบ่เจ็บบ่แก่บ่ตาย อยู่ตลอดกาลนานดวงใจ แต่ว่าผู้สิ้นกิเลสแล้ว คือโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง แม้บ่เกิดบ่เจ็บบ่ตายก็อยู่ จังซั่น ตลอดกาลนาน บัดนี้ยังมีพุทธเจ้าอีกข้างหน้า คือพระศรีอริยเมตไตร ถ้าอยากปรารถนาเห็นเพิ่นให้สิ้นศาสนาพระโคดมก่อนไปนะ ต่อไปศาสนาพระศรีอริยะ จังสิมาโปรด เมื่อพระศรีอริยเมตไตรก็สิมีพุทธเจ้าอีก เก้าพระองค์ คือ รามพุทโธ เนี่ยอันนี้ก็หอนยกยกคือกัน